สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นๆครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มาพ้อกับแอดช่วงยามแลงๆครับ หลังจากมื้อนี้ครับ แอดไปติดตามแนวทางของอาจารย์ไข่นะครับ อาจารย์ไข่ฟันเน้น เน้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็โค้งสุดท้ายอาจารย์ไข่บอกว่าให้มาวันพระนะครับ วันพระ 15 ค่ำนะครับ ตอนนั้นให้มาเน้นโค้งสุดท้ายครับ แต่ว่าล่าสุดวันนี้อาจารย์ไข่ฟันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวแอดวงไห่แดงจึงครึ่งเลยนะครับ หลังจากที่ปูฝากตัวเลขกับพี่น้องฝาแฝดมาให้นะครับ ฝาก 62 มาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ฝากเลข 3 ตัวมาครับผม จังไดกะล่องเข้าไปฟังเบิ่งครับนะครับ เพื่อชอบนำกันนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ไปหาหลวงตาปริศนาโอ้ยหลวงตาปริศนากับฝันดีครับครับงวดนี้ครับ เลขธูปฝันนะครับ ฝันว่าไปเห็นธูปเลขเนี่ยครับ ในฝันนะครับกะแอดว่าอยู่ที่วัดจุมศรีพัฒนารามนี่ครับ มองที่จุดธูปมีมองเดียว ก็คือหน้าศาลปู่ชีปะขาวนะครับ ที่แอดเคยไปจุดงวดหนึ่งครับ ไปขอตอนนั้นได้ 846 849 นะครับสองหางครับผม คือ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันครับ แอดก็ลงให้2ตัวปรากฏว่าวันนั้นงวดนั้นมันออก 446 ครับ หลังจากงวดนั้นมาแอดก็บ่เคยไปขอปู่อีกจักเทือตาล่าสุดหลวงตาปริศนาฝันนะครับ เห็นเลขธูปครับ แอดคิดว่าอยู่ตรงนั้นล่ะ คิดว่าน่าจะเป็นปู่ชีปะขาวมาให้ครับ 3 ตัวครับนะครับ 3 ตัวเลย จังใดกะลองไปเบิ่งครับ เพื่อชอบเนาะเอานะครับ มื้อนี่เพิ่งไปมา2ที่ครับแล้วก็หลังจากนั้นกลับมากับมาเลี้ยงควายครับ ตอนนี้มาเลี้ยงควายอยู่หน้านะครับพอดีอาจารย์ออสส่งตัวเลขตัวเน้นมาให้ครับส่งตัวเลขตัวเน้นมาให้อาจารย์ออสหรือว่าปู่สร้างพญานาคครับ ที่เลขนั่งกลางป่าช้านั่นแหละครับ นั่งกลางป่าช้างวดที่ผ่านมานี่ครับ58 85ครับ85เนาะ5885เข้าล่างเต็มๆนะครับ อาจารย์ออสเพิ่นก็บอกเป็นในเป็นในบอกเป็นในว่าเลขชุดนี้มันจะเป็นเลขล่างครับ เพิ่นบอกว่าเลขลอยมาลอยมา589ครับพออ่านเสร็จปุ๊บลอยลงข้างล่างครับ บอกไปในว่าเป็นล่างครับนะครับ คลิปนี้ได้มาแล้วตัวเน้นนะครับ หลายๆท่านอาจจะ ยังบ่ หูจักนะครับปู่สร้างพญานาคหรือว่าอาจารย์ออสนี่แหละครับ ตัวเลขแนวทางปู่เขาดีครับเขาดีอีหลี นะครับตั้งแต่งวด5115มาครับเข้ามาทุกงวดแล้วเด้อครับเด้อ นะครับ ตั้งแต่5115มาเข้ามาทุกงวดงวด90แอดบ่ได้ลงแนวทางของปู่ครับ นะครับงวด90แอดบ่ได้ลงว่าจะไป กะบ่ได้ไปพ่อตอนไปกะบ่เจอปู่ครับเลยบ่ได้ลงแนวทางของปู่ครับแต่ว่างวดที่ออก97ครับ แอดเดินทางไปครับ นี่ครับ งวดวันที่1ธันวานี่ครับ97เข้าตรงๆครับ97เข้าตรงๆนะครับ ให้ยุบนกับเข้าบนครับ นอกจากนั้นเลขวิ่ง ของอาจารย์ออด หรือว่าปูสางพญานาคครับคนเดียวกัน นะครับเลขวิ่ง FC หลายท่านติดตามเลขวิ่งปูแม่นครับ นะครับ นอกจากนั้นต่อจากนั้นมาเนาะครับเนาะอันนี้แอดเล่าความหลังให้ฟังจักหน่อยแน่นึงเพราะว่าหลายท่านเขามา อาจารย์ออดปูสางพญานาค คือบ่เคยได้ยิน ว่าสั่นนะครับ อาจจะเป็นท่านที่เขามาใหม่แอดกับบ่แน่ใจครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยขออนุญาตเล่าสู่ฟังจักหน่อยว่าแนวทางตัวเลขของอาจารย์ออดหรือว่าปู่สร้างพญานาคนี่เพิ่นเข้าดีนะครับตัวเลขนี้เข้านะครับหางวดติดมาแล้ว งวดวันที่16ธันวาคมที่ผ่านมานี่ครับผม นะครับ เบิ่งครับเลขวิ่งครับวิ่งบน7กับ1นะครับเน้นไปที่7ครับเบิ่งตัวเลขครับปูไห่ไว้ เลข3หางเนี่ยมีแต่7กับ7ครับ นะครับ774สุยนิดเดียวครับผม นะครับแต่ที่เด็ดอยู่ที่เลขล่างครับนี่ครับ ซึ่งเป็นเลขฝัน นะครับ เฮ้ยแอดเขียนผิดว่าเป็นเลขฝันเลขนั่งครับ เลขนั่งปูครับ เลขนั่งกลางป่าช้านะครับว่าเป็นเลขฝันเลขนั่ง5893ตัวลอยมาครับ แล้วก็พอมาถึงตรงหนาแล้วปุ๊บก็ลอยลงข้างล่างครับบอกในว่าเป็นเลขล่างครับปูเน้นไปที่58กับ59ล่ะครับ นะครับมันก็ออก85ครับ เอาบานี้ งวดวันที่30ธันวาที่จะถึงนี่ครับผม แอดลงให้ไปแล้ว ต่องวดครับเป็นเลขชุดนี้ครับ บ่ได้เข้าไปสัมภาษณ์ นะครับบ่ได้เข้าไปสัมภาษณ์ปูโดยตรงแต่ว่าปูส่งเลขมาให้เพราะว่าปู่ไปเข้าปริวาส นะครับที่จังหวัดหนองคายครับ นู่นแหละครับ กลับมากับวันที่30ครับ มือหวยออกพอดีนะครับเพราะฉะนั้นไปเพราะท่านนี่เป็นต่องวดครับตอนนี้ยังบ่ทันได้เน้นครับมานี่ปูทรงเลข3ตัวอีก1ชุดมาให้เป็นตัวเน้นครับผมเน้นว่าสั่นปูว่าเน้นตัวนี้เลยนะคนมีโชคว่าสั่น บนวิ่ง4รอง2นะครับ เลข3ตัวที่ปูส่งมาให้ล่าสุดก็คือ441ครับเป็นตัวเน้นนะครับ2ตัวเน้นไปที่41กับ14นะครับวิ่งบนเด่น4รอง2ครับปูจับคู่มี741มี412แล้วก็มี441นะครับมี41 42 47 12 14นะครับ ส่วนล่างครับปูให้ไว้ที่156นะครับ156ชุดนี้นะครับเป็นเลขคำนวณ ครับแม่นถูกต้องเป็นเลขคำนวณครับ ส่วนเลขนั่งสมาธิครับ ปูบอกว่า วันที่25ค่อยเอาเด้อคนมีโชคว่าสั่นนะครับ เลขคำนวณกับเขาดีครับผม นะครับตั้งแต่หา1 90 97นะครับเป็นเลขคำนวณที่เข้านะครับแล้วก็ ล่าสุดที่ผ่านมานี่เป็นเลขนั่งสมาธิครับ ส่วนเลขนั่งงวดวันที่30เนาะปูจะ ส่งให้วันที่25ว่าสั่น อ้าวจังไดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผม ครับ ตอนนี้แอด ใจจดใจจ่ออยู่กับ เลข3ตัวแดงจึงครึ่ง นะครับ ที่ลุงนอนหน้า ได้มาแล้วนะครับ แต่ติดอยู่ที่เพิ่นยังบ่ให้บอกครับนะครับ โอ้ ฟังลุงนอนหน้าเว้า ขนลุกอีหลีครับผมนะครับลุงนอนหน้าบอกว่า เพิ่นยอมรับว่าเพิ่นย้านครับ เพิ่นฝันแบบนั้นแล้วเพิ่นย้าน นะครับ ลูกเต้าก็บ่อยากให้ออกคลิปแล้วครับตอนนี้ครับ นะครับเพราะว่าฝัน ลักษณะนี้คือ เห็น ลักษณะคล้ายๆยมทูตเนาะครับเนาะมากับ ปูอาจจะเป็นปูพุ่มซึ่งเป็น อาจจะเป็นพุ่มอยู่หันล่ะครับแอดคิดว่านะครับลุงน้อยๆก็ว่าเพิ่นอยู่หันละว่าสั่นฮู้จักหม่องเพิ่นอยู่นะครับ บาดนี้ก็ รอบหลังมาเนี่ย เพิ่นพาลูกน้องมานำพาบริวารมานำคือ คนตัวยักษ์ผู้ชายร่างยักษ์ปูเอิ้นเพิ่นว่าบักยักษ์นะครับปูเอิ้นผู้นั้นว่าบักยักษ์ ลุงน้อยหน้าก็เลยเอิ้นนำเลย นะครับ ใช่ล่ะ เนี่ยโอ้ยควายบูหัวไปหากระเจ้าแล้ว <laughs> ลืมเบิ่งข้าถ่ายคลิป <laughs> โอ้ย เอาแล้วผู้ใดมาไล่ให้เนาะบาทนี้ครับ เอ้าคือออกไปได้เนาะบาทนี้ ออกไปเบิดสุโตครับผม เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับผม ข้าจะอัดคลิปเพื่อนครับข้าเว้าเพื่อนครับ ควายบูหัวออกไปแล้วครับผมพอดีพี่สาวมาตะ หน้าท่ามพอดี ไล่กลับขึ้นมาแล้วครับผม เอาเดี๋ยวนั่นจักหน่อยครับ เจ้ายักษ์ยังมาตั้งมานั่งมายืนกึ่งตาใส่อยู่ครับ มายืนกึ่งตาใส่ อย่าฝ้าวบอกอย่าฝ้าวบอกประมาณนั้นครับลุงน้อยหน้าเพิ่นก็เลยยังบ่กล้าบอกครับรอให้ปู่อนุญาตก่อนว่าซั่น นะครับซึ่งแอดก็นี่แหละครับใจจดใจจ่ออยู่กับตัวเลขตัวนี้ล่ะนะครับเพราะว่าลุงนอนหน้านี่ ต้องยอมรับครับว่าเพิ่นฝันแม่นนะครับฝันแม่นอีหลี นะครับแต่ว่า แค่ต้องเอาให้เป็นครับ นะครับขึ้นลง1แต้มแต่ว่าเวลา งวดใดที่ได้มา3ตัวนี่ครับบ่ต้องขึ้นบ่ต้องลดครับ แค่ตัดเอา นะครับแค่ตัดเอางวดนี้ได้มา3ตัวแดงจึงครึ่งนะครับแอดกันนี่แหละครับล่อรุ่นตัวนี้แหละอยากรู้มากๆว่าจะมา ถูกตัวเลขที่ชอบบอนะครับ เมื่อวานนี้ก็วันพระครับ เมื่อวานวันพระก็ผ่านไปแล้วนะครับ ลุงนอนหน้าก็ยังมิดๆอยู่เพิ่นยังบ่ทันส่งซิกมาเนาะครับก็ยังบ่กล้าไปกวนเพิ่นไปกวนเพิ่นดูระยานเพิ่นหาย <laughs> จังใดก็รอเด้อครับสำหรับตัวเลขของลุงนอนหน้าครับผมนะครับแอดคิดว่า เต็มที่ก็บ่น่าจะเกินวันที่25หรอกนะครับปู่น่ะปู่เพิ่นมีหูทิพตาทิพมีญาณทิพเพิ่นต้องฮู้แหละครับว่าถ้าได้ซ่าตัวเลขได้ซ่าเนี่ย มันจะหาซื้อยากนะครับเอาเดี๋ยวอย่างไรก็รอติดตามคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวขอ อนุญาตไปไล่ควายมาเข่าคอกก่อนครับบัดนี้ สวัสดีครับผม